เขาหมดหมดแล้ว พายุมา มาหน้า เรียบร้อยหมดครับอีสานในกรุงครับวันนี้มาตกปลาอยู่บ่อร้างคือเก่ามาช่วงเที่ยงๆนะ ถนนแห้งแล้วครับ ก็จะเอารถเข้ามาฮอดนานาแล้วแต่ว่าน้ำก็ยังหลายอยู่นะ รถเข้ามามอเตอร์ไซค์เข้ามาได้แล้วครับขับซี่ก็สำบายครับ ทางสิเละเนี่ยคุณนะมีแต่ขับซี่เข้ามาทางเละๆสิได้หาหม่องลงนี่จังไดคนหลายแห้งมื้อนี้ไปแต่ว่าเขาเจ้าว่าเงียบๆนะครับพวกนานาเพิ่นออกมาแล้วเขาสิเข้าไปลุยเบิ่งว่าสิได้ไปทางใดมาทางใด พาไป
จอดซื่อ
ฮะ นานดีวะ ครับ นานดีวะ
อืม
ได้ปะ
เอออะไรอยู่
เนาะ โอ้ขึ้นเห็นหอดหลัง
อืม ยืดหอดเส้น
เออ
เฮ้ย
ปลาหางแดงเขามาหลายตัวน้อยตัวน้อยหลายโพด
เนี่ยปีนี้ต้นไม้นี่ป่าเนี่ยดี ดีเนื้อสด หุ้มตัวด้วยกัน
บาหลักเนี่ย โอ้แสดงว่าเงียบพักนี่ ปกติตีไก่มันต้องตอดแล้วนี่ โอ้ ตีหัวมัน
โอ้บ่หอดว่ะ
ได้อยู่ ขึ้นหันละ เปิดมาแล้ว
พอยืนดิ
เอาไว้ก่อน แม่นป่ะ โอ้เกี่ยวกันมาเลย ตัวเองอะ นึกว่าโดนไปแล้ว มาแล้ว โอ้ มาแล้วครับฝน โอ้ นะ เดี๋ยวนะ หายใจ เรียบร้อยครับฝนตก ลงเบ็ดได้แป๊บหนึ่งนะครับฝนมาเลย ตกบันไดเลย ลงนาๆนะครับ เขาหมหมุนไปแล้ว พายุมา มาหน้า เรียบร้อยหมด เรื่องกับแลนบันไดนะครับ รวมหมดเลย เป็นยังบันไดแล้ว รออย่างเดียวครับปลากันยังมันบันได รวมหมด ไปเบิ่งหาฝนเศร้าบ่เศร้ากับไปฝนหยุดแล้วครับ ฝนหยุดแล้ว รับเรือ ถ้าเบิ่งน่าจะเบิดแล้วละ เบิดทุกลูกแล้วไปรอเบิ่ง จบเลย ครับเดี๋ยวครับลงก่อน โอ้ยมันจะปลาหน่อย ผมสามารถที่จะเลือกเลยเลย
ทิ้งทิ้งแต่ของไว้นี่ไง กลับไปก่อน โอ้เว้ยร้อยห้าสิบพอไปครับร้อยห้าสิบไป
เอาไหม เอาไหมร้อยห้าสิบ ฮะร้อยห้าสิบ
เออร้อยห้าสิบไป
ร้อยหนึ่งไป
ต่อต่อเป็นไงล่ะ ไงล่ะ ต่อด้วยไงล่ะ
ตัวสวยไหม
สวยสวยคัดไซส์มาหมด
เดี๋ยวครับ โอ้ยเละแต่เรามันนั่ง อะไร มันจะออกไปยังไงมัน วันนี้ฝนตกมาช่วงบ่าย เละตุ้มเป๊ะ จุ่มน้ำกัน ลุยไปอย่างเดียว เอ้ย เรียบร้อย ฮะ โอ้โห
เรา
เป็นไงวะ เดี๋ยว เอา เดี๋ยว ไป เหลืออีกขั้นหนึ่งนะครับ จะจบ เรียบเป๊ะ เดี๋ยวจะจบนะครับ โอ้
เอาไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆครับมันสิตกล่อง
เดี๋ยวเดี๋ยว ดึงตัวไหนอ่ะ ไม่ได้ไปเอาเรื่องอะไรอ่ะ ออกใต้ออกใต้ ออกใต้ออกใต้หลอมปลาไปน่ะ เดี๋ยวดึงตัวไหน ไป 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 น้องไหนเนาะไปนี่ ตัวนานี่เวลาเราตัวนานะครับไปงานงานงานเด้ หินแข็งอยู่แล้วเนี่ย
ใครหล่อมันใหญ่
ยางยางใหญ่สูงแล้วติดก่อน
หล่อมันใหญ่มันสูงขึ้นไปเลยไหม ต้องเข้าติดทองเรียบร้อยเลย
ลงมาติด ขาตั้งเมื่อกี้โยนติดเลย เอาขวาไปหรอก ขามันมีจังหวะ ปล่อยครับปล่อย ลงหลังดีกว่ามั้ง ลงหลังนะ เออ ว้ายมันไม่ได้มันกว่า
ไปได้เยอะดิตรงนี้ก็ไปได้ดิ
ไป
พุ่งไปเลย
เดี๋ยวว่ากันเห็นน่ะ เราไปไหนเราไป
โอ้หล่อมันใหญ่เราไปได้ละสูงความ
เดี๋ยวมาได้เวลาคันอะไรเรา
มีอีกวะ
เพราะมีคันหนึ่งยอมมาก
มอไซค์พอบืนอยู่แต่ว่ากับเมื่อยอยู่มันนี่ <laughs> แต่กันไป